นี่อยู่กับช่องแม่แอน Channel นะครับวันนี้จะพามากินบักม่วงไงนะครับหรือว่าบักม่วงแก้ว นี้น้ำจิ้มก็ทำเองนะครับ ผมมีปลาแดก ในปลาแดกต้มสุก ก็หอมแดงนะครับ
ยิน
หั่นหอมแดงใส่ด้วยนะครับผม แล้วหั่นตอนใหญ่เลยนะเพราะว่ากิน คนครับ ต่อไปครับหั่นมะม่วง ให้มันเป็นแบบพอดีคำนะครับ
บรรยากาศ ทุ่งนาค่ะ
มาครับทุกคน
หลังบ้าน
มากินด้วยกันครับ
กินส้มมะม่วงกับน้องแดนเด้อค่ะ
เอาเข้าไปครับ
นี่ แซ่บ นมบ้านนอก
อือหือ
นมศรีสะเกษ เป็นจังได
แซ่บมากเลยครับ
บ่เปรี้ยวแห้งเนาะ
ไม่เปรี้ยวครับ เปรี้ยวน่าแบบกลมกล่อมกรอบ
กรอบกรอบ สรุปคือแซ่บ
น้ำจิ้มก็แซ่บมาก
น้ำจิ้มก็เอิ้นน้ำจิ้มหยังครับน้ำจิ้มแจ่วน้ำบ่แจ่วหยัง
แจ่ว แจ่วหวาน
แจ่วหวาน
อือหือ
มะม่วงนี่สิมีหน่วยบ่ทันใหญ่ปานใดสิมีความเปรี้ยวพอดีค่ะ
อะไรมาก
บ่ได้เปรี้ยวเกินบ่ได้เปรี้ยว จี๊ดเปรี้ยวล้ำหน้า เดี๋ยวเวลาเรากินกับอันนี้มันก็จะพอดีค่ะแซ่บ หากินยากอยู่ค่ะแถวนี้ก็บ่ค่อยมีหน่วยปานใดเนาะ มีแต่อยู่หน้าล่ะค่ะเป็นหน่วยแล้วม่วงใหญ่เฮา
อือหือ มันนี้มากินอยู่ น่ะ
มีหนองงัวน้ำพุ่น บรรยากาศดีค่ะค่ะเนี่ย มึงฟังแต่เสียงหยามก็แซ่บแล้วค่ะ
อืมหน่วยมันใหญ่มัน เออไม่ทันเลยผ่า
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเด้อค่ะสิบ่ได้เฮ็ดแจ่วเด้อค่ะเอาแต่เกลือไปค่ะแล้วก็ปอกเปลือก ซับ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 น้อยๆแล้วก็เอาเกลือคั่นค่ะแซ่บแซ่บ สมัยเป็นเด็กน้อยเฮ็ดกินจั่งซี้ค่ะ บักม่วง
ยาย
ใหญ่หรือว่าบักม่วงแก้วนี่มันสิมีเอกลักษณ์โดดเด่นของมันค่ะ
มันกรอบ
อืม มันก็หอมนำเลยค่ะ มันก็แซ่บ สรุปคือแซ่บ
อืมกดติ้งติ้งเลย
อืม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่แอน Channel นำแน่เด้อค่ะ กับลูกชายค่ะน้องแดน น้องแดนพากิน แซ่บๆค่ะ กับบรรยากาศดีๆ มันนอกกำลังร่มเย็นๆวีวี
อืม
อยากให้พวกเฮาเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็แนะนำได้เด้อค่ะ ติชมได้ มาเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะก็บ่ได้ไป ค่อยรีวิวร้านอาหารปานใดเนาะค่ะเนาะยุ่งกับลูก แฝดค่ะ ตอนนี้ก็ขวบกว่าแล้วค่ะ เอฟ ซี ก็รอชมเด้อค่ะเห็นเพิ่นใหญ่แน่ก็สิอาจสิได้ไปรีวิว ร้านอาหารคือเก่าล่ะค่ะ แต่ตอนนี้เฮา ไปบ่ได้เนาะค่ะยาก
อืม
แซ่บแฮง
กรอบคัก
แซ่บบ่มีคำบรรยาย
พอแค่เสียงก็รู้แล้วว่าหิว
อืมน้ำลายไหลตาม
อืม
แต่ก่อนนั้นบ่มีมีดเพิ่นสิทุบใส่ไม้ค่ะใส่อันนี้ ทุบให้มันแตกแล้วก็ บีออกกัดออกกัดกินแซ่บๆกินแบบบ้านนอกบ้านนากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
เอาจังสีเลย
อืม จัดเต็ม
อือหือ
อือหือ น้ำลายแตกน้ำเด็กหน่อย มากินนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน
แซ่บคัก เป็นแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้
เอาน้ำจิ้มใส่
อื้อหือ
มันจะเสียงหยำกับหูว่าแซ่บแห้ง แซ่บบ่ครับ เด็ดอีหลี จัดไป
ความกรอบเนี่ยให้ชิปเลย
อืม มากบอกม่วงนี่ เทียบกับบักม่วงแซงอันไหนแซ่บ
อืม
อืม ม่วงแซงมันสิกรอบอยู่แต่มันความเปรี้ยวมันโดดเนาะ ตัวนี้บ่ได้เปรี้ยวเกินกินได้หลายค่ะม่วงนี่ เฮ็ดแจ่วหวานๆหรือแจ่วผงก็ได้ค่ะ
รดน้ำครับ
ตามแต่เจ้าของมักค่ะ อยากมาตำสมุหุงให้พี่น้องได้ซิมน้ำอยู่ค่ะอยู่บรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ อยู่ทงอยู่ทา แต่ก็คือว่าล่ะค่ะมันบ่อำนวยเนาะค่ะเนาะแนวเด็กแฝดก็สองคนมันก็เบิ่งกันยากอยู่ น้องก็ก็ยังบ่ทันรู้เรื่องปานใด เป็นที่แต่สิมีโอกาสอีหลีจังสิได้มาเฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง จัดเต็ม
ตากล้องหิวแล้วนะครับ
น้ำลายแตกแล้วตากล้องก็ได้ เป็นจังได กัดใส่เบื้องนั่นนั่น หอมบัวน่ะ
จักนาที
ยัง
หอมเลยบัดทีนี้
อืม
เหลือเวลาอย่างน้ำจิ้ม
แจ่วสิเบิดแล้วเปลืองแจ่วค่ะเฮ็ดแน่เนี่ย เอ้าสมมาพักควรแล้วเนาะ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วอย่าพลาดอย่าลืมดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับ นี่สวัสดีครับ อย่าลืมดูคลิปใหม่ด้วยนะ